966 ธรรมเป็นกิเลสและเป็นอารมณ์ของสังกิเลสเป็นไฉน กิเลสเหล่านั้นแลชื่อว่าธรรมเป็นกิเลสและเป็นอารมณ์ของสังกิเลส ธรรมเป็นอารมณ์ของสังกิเลสแต่ไม่เป็นกิเลสเป็นไฉน อกุศลที่เหลือเว้นกิเลสทั้งหลายเสีย กุศลในภูมิสาม วิบากในภูมิสาม กิริยาพยากฤตในภูมิสาม และรูปทั้งหมด สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมเป็นอารมณ์ของสังกิเลส แต่ไม่เป็นกิเลส ธรรมไม่เป็นอารมณ์ของสังกิเลส จะกล่าวว่าธรรมเป็นกิเลส และเป็นอารมณ์ของสังกิเลสก็ไม่ได้ ว่าธรรมเป็นอารมณ์ของสังกิเลส แต่ไม่เป็นกิเลสก็ไม่ได้ 967 ธรรมเป็นกิเลสและเศร้าหมองเป็นไฉน กิเลสเหล่านั้นแลชื่อว่าธรรมเป็นกิเลสและเศร้าหมอง ธรรมเศร้าหมองแต่ไม่เป็นกิเลสเป็นไฉน อกุศลที่เหลือเว้นกิเลสทั้งหลายเสีย สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมเศร้าหมองแต่ไม่เป็นกิเลส ธรรมไม่เศร้าหมองจะกล่าวว่าธรรมเป็นกิเลสและเศร้าหมองก็ไม่ได้ ว่าธรรมเศร้าหมองแต่ไม่เป็นกิเลสก็ไม่ได้